โอเค วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Dungeon Quest ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในตัวเกม Roblox นะฮะ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตใหญ่เกี่ยวกับ map นี้นะ ก็คือการอัปเดตนี้ก็จะมีอ่า ตรงนี้ครับ นี่ก็คืออ่าเหมือนจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่า นี่เราสามารถสะสม อ่าพวกโทเค็นพวกนี้แล้วก็เอามาแลกของได้นะ มี skin แล้วก็พวก skin อาวุธแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ฉายาโน่นนี่นั่นนะฮะ แต่ว่าที่มัน peak สุดก็คือ มันไม่ใช่อีเวนต์พวกนี้เว้ย ทุกคนดูนี่ฮะ สินค้าของคลังนี่นี่เลย คือมันเพิ่มมาใหม่นะ ก็คือพวก artifact ต่างๆ เนี่ย แล้วก็จะมีพวกแบบ ค่าสถานะด้านล่างก็คือบวกแบบอันนี้คือ max เอช พี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่ม damage กับบอส หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ สามารถรีเลือดได้ด้วย นี่รีเลือดนี่คือดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเขาได้ทำการปรับ พวกค่าพลังของอาวุธแล้วก็ชุดหรือเปล่า นี่ไง ตอนแรกอ่ะ เอิมผมไม่แน่ใจนะว่ามันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือชุดอันเนี้ยมีเลือดอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนแล้วก็ อันนี้ก็คือหนึ่งล้านเจ็ดก็คือเหมือนว่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงี้อยู่แล้วหรือเปล่า เพราะผมก็เพิ่งเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะขึ้นมา แล้วก็ปรับ อี เอ็กซ์ พี ในด่านด่านจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น ผมเล่นไปนะได้ประมาณร้อย หนึ่งร้อยล้านกว่าหรือสองร้อยล้านนี่แหละฮะ สิ่งที่พีคๆจริงๆที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Artifact นี่แหละฮะ เพราะว่ามันดีมากเลย เออ แล้ววิธีการรับ Artifact ก็คือกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดสร้าง แล้วนี่เลยครับ เนี่ย มันจะเป็นเขียนว่าการโจมตีตรงนี้น่ะ เราสามารถเล่นได้สามรอบต่อวันนะฮะ แล้วก็จะได้ Artifact ที่มีค่าสถานะพวกนี้นี่ มีเพิ่ม damage ในการโจมตีบอส แล้วก็ เอช พี Regen แล้วก็บวก damage Max เอช พี แล้วก็เพิ่มอ่ะเดี๋ยวนะอะไรนะ Overheat เพิ่ม Max เอช พี หรือมั้ง หรือเปล่าวะ เออประมาณนั้นแหละนะฮะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นการเพิ่มโล่ก็ได้ โอเค วิธีการเล่นก็ง่ายๆ แค่เรากดเข้าไปฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดที่เลเวลเท่าไหร่นะฮะ ขออภัยที่ข้อมูลไม่ค่อยแน่นหนา แต่ก็มันเป็นอัปเดตใหม่อะเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นแบบนี้ผมแนะนำให้รีบเล่นเลยฮะ ตอนนี้คือแบบเล่นดีมากๆ เล่นง่ายมากๆ map น่าเล่นขึ้นเยอะเลยอะ งั้นเดี๋ยวผมจะลงดูลงให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวผมลงให้ดู อ่าด่านล่าสุดนะกัน คือมันเล่นง่ายมากจริงอะตอนแรกอะผมไม่สามารถเล่นฝันร้ายได้เลยเว้ย ตอนนี้ผมเล่นได้แล้ว คือ ปกติกว่าจะขึ้นแต่ละด่านคือยากมากๆ ตอนนี้คือเล่นง่ายมากนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมเป็นจอมเวทนะ จอมเวทคือตอนนี้เลือดอยู่ที่เจ็ดล้านนะ คือเยอะมากๆ คือมันเยอะมากๆอ่ะ ผมอัพประมาณ อ่า พลังชีวิตสิบห้า พลังเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะ ประมาณนี้ เออ เดี๋ยวผมปรับเปลี่ยน skill ก่อน ชึบ ผมจะใช้เป็นส่วนของ skill สอง skill นี้นะฮะ เพราะว่ามัน ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นนี่ สมายยิงศัตรูรอบๆและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่สเกลที่มีพลังสะกดประมาณนี้ฮะ ส่วนบอสตัวนี้ผมจะปรับ skill ใหม่นะ ผมจะเอาเป็นอันนี้ เอามายิงระยะไกลกับมัน อ่า แล้วก็ผมจะรอกดช่วงจังหวะที่เนี่ยมันระเบิดมาใช่ไหม เรากดชึบ เพราะบางทีอาจจะวิ่งหนี skill นั้นไม่ทันฮะ ผมก็เลยต้องกดไว้ชึบโอ้ยไม่ถึง มาเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวผมจะจบแล้ว ตอนแรกผมเล่นด่านนี้ไม่ผ่านเลยนะ ระดับฝันร้ายเนี่ย แต่พออัปเดตมาใหม่มี artifact เพิ่มมาผมผ่านเลยอะ ชึบ ผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็มารีวิวอัปเดตใหม่นะ นี่ผมได้ขวานมา เห็นไหมผมไม่อัพละ เล่นแค่ตาเดียวเวล up อะ อี พี ที่ได้จากด่านนี้ก็คือไอสี่ร้อยยี่สิบล้านเออ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำนะ ถ้าแบบคุณไม่สามารถผ่านด่านต่อไปได้นะ แนะนำให้ นี่ฮะมามายืนตรงนี้ นี่คือรางวัล login ประจำวันนะ แนะนำให้เข้ากลุ่มไว้เพราะว่ามันจะได้ item เพิ่มขึ้น คือถ้าคุณรีบมากคุณก็แนะนำให้หาคนแบกฮะ แต่ถ้าคุณไม่รีบก็แบบเออแบบเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้อะแต่คุณไม่สามารถผ่านด่านได้แล้ว คือมันถึงจุดที่แบบ item แบบ มันไม่สามารถไปต่อได้เออ คุณก็ นอนนะ แล้วก็ล็อกรอ login เนี่ย รางวัลประจำวันเนี่ย เปิดกล่องไปมันก็ได้ของประมาณสามอย่างฮะ ถ้าช่วงที่ไม่มีกิจกรรมนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ของทองด้วยนะ มีของทองในกล่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า นี่ นี่คือเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสมันได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่าของด่านถัดไปอ่ะ ยังไงมันก็ดีกว่าของอันเก่าเยอะอยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องผ่านได้อยู่แล้วฮะ โอเคก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากก็มารีวิวอัปเดตเล็กๆน้อยๆไม่ไม่เล็กอะไออัปเดตโคตรใหญ่เลยแหละเออมันไม่เล็กแล้วอะ อัปเดตใหญ่มากเลย ประมาณนี้ฮะโอเคเดี๋ยวผมดู item ก่อนนะ item ที่ได้มาเมื่อกี้คืออุ้ย damage เก้า เก้าแสนเออเก้าแสนสามหมื่นนะฮะ เอ๊หรือว่ามันจะเป็นของด่านถัดไปอยู่แล้วไม่แน่ใจว่ามันปรับสมดุลพวก อ่าเลือดของต่างๆแล้วก็พวก damage พวกนี้ไหมเออ แต่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายมากเล่นง่ายขึ้นเยอะๆเลยอะแบบเยอะมากๆอะคือผมยังตกใจเลยอะ โอเคก็ไม่คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะผมว่า โอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะฮะ ไปแล้ว